สวัสดีอีกครั้งครับ พบกับไปย่างยิม ยิมในห้องเล็กๆ ออกกำลังในห้องเล็กๆ ในห้องคอนโดของเรากันนะฮะ ตอนนี้ก็รอช้างเขา warm up กันแป๊บหนึ่ง ท่าที่เราจะมาเล่นกันวันนี้นะครับ เป็นการเล่นหลังแขนเพื่อลดความหย่อนยานของหลังแขนผู้หญิงทั้งหลายนะฮะกองแต่งกองแต่งท่าแรกเราจะจับดัมเบลกันไว้อย่างนี้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องล็อกข้อศอก ล็อกไว้ ยกขึ้น อย่าให้ข้อศอกกลางอย่างนี้นะ อย่าให้ข้อศอกกลางแล้วแบบเอาลงอย่างนี้แล้วขึ้นไปอย่างนี้ ล็อกข้อศอกไว้แล้วขึ้นด้านหลัง โอเค ขึ้น ลง เก้าสิบ พอ ขึ้นสูงสุด ฝึบตรงนี้แข็งปักเลยเนี่ยตอนเล่นเนี่ย ขึ้นสูงสุด อ่า แขนตรง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ล็อกศอก หก เจ็ด แปด พัก พัก สิบห้า วิ ทำสามเซตนะฮะ ท่าต่อไปของการเล่นหลังแขนนะครับ หาเก้าอี้มาสักตัวหนึ่ง ตั้งท่าแบบที่กิฟทำอยู่ตอนนี้ ทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้านิดๆ หลังแอน ลูกดัมเบลไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้หนักเลย อ่ะ ยกศอกขึ้น ล็อกศอกไว้ ศอกอยู่กับที่ ดึงแขนขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตะศอก หก เจ็ด แปด โอเคฮะ พักประมาณ สามสิบ วิ แล้วเริ่มเซตที่สอง เซตที่สองเราจะไม่ ไม่ต้องใช้เก้าอี้นะฮะ เอามือค้ำยันที่เข่าเอาไว้นะฮะ แล้วล็อกศอกแล้วไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ที่ผมเห็นนี่คือกล้ามเนื้อสั่นเลยนะฮะ หก เจ็ด แปด โอเคครับ เซตที่สามนะครับ ยันเอาไว้ น้ำหนักแบบเดิม ยกแขนยกศอก แอนหลัง ปึ๊บ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าต่อไปสำหรับหลังแขนนะครับ หาเก้าอี้หรือนั่งบนเตียง หรือว่านั่งบนอะไรก็ได้ที่แบบแข็งๆหน่อย เอามือจับข้างๆ เอาตูดหย่อนไป หย่อนแล้วดึงขึ้นมา ปึ๊บ ดัน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค พักไม่เกิน สิบห้า วินาที ทำสามเซต